เหมือนว่าเราเข้าวงการโดยไม่ได้มีใครผลักดันถูกไหมคุณพ่อก็ไม่ได้ผลักดัน
ใช่
เข้ามาได้ไง
เก่งมาก
จริงๆคือหนู cast หลายที่มากเลยค่ะ
หนูไป cast ด้วยเหรอ
ใช่
cast เพราะเราอยากเป็นนักแสดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนั้น
คือหนูจะอยู่ในกลุ่ม Facebook ที่แบบเขาจะให้เราไปจอยแล้วจะมีแบบเหมือนแบบคัดเลือก extra นักแสดงเนี่ยแล้วหนูก็เดินไป cast เอง
แล้วได้ไหมฮะตอนนั้นนะครับผม
พูดจริงๆไม่ได้
เฮ้ย
ที่ได้คืองานประเภทไหนที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นงานประเภทไหนในวงการอะตอนที่ไป cast อะ
หนูมีทำก็คือมีเดินแบบด้วยคือหนูเรียนเดินแบบตั้งแต่อายุ14กับโรงเรียนของครูโยยศวดีค่ะแต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วเดินแบบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีโฆษณาแล้วก็ค่อยแบบมาเริ่มเล่นแบบละคร
เรื่อยๆเรื่อย
ไม่เคยท้อเลยไม่เคยท้อไม่แบบว่าอยากจะ ทิ้งความฝันนี้ละที่ฉันอยากจะเป็นเคยมีครั้งหนึ่งนะ
จริงๆมันท้อนะเพราะว่ามันกดดันจากแบบที่บ้านตลอดหนูร้องไห้คนเดียวบ่อยมาก
มันมีอะไรที่จะมากดดันชีวิตเราอีก
มีไหมฮะ
จริงๆหลายคนจะชอบคิดว่าคนรวยต้องมีความสุขแต่หนูต้องพูดจากแบบในมุมมองที่หนูก็เหมือนเป็นคนที่คนมองว่าเป็นคนรวยด้วยแล้วก็มีเพื่อนหลายคนที่เป็นคนรวยจะบอกว่าทุกครอบครัวหรือทุกฐานะมีความทุกข์ของตัวเองจริงๆ
บางทีคนมีเงินเยอะแยะอยากได้ความสำเร็จมากกว่าเงินทองก็มีที่สิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ว่าฉันอยากจะเป็นแบบนี้
แล้วอย่างของหนูอ่ะบ้านก็ไม่ช่วยอย่างพ่อหนูก็ไม่มี connection ในช่องอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเวลาที่หนูท้อหนูชอบดูหนังที่ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกฮิลตัวเองอย่างเช่นหนังแบบลาลาแลนด์เกี่ยวกับคนที่แบบสู้เพื่อฝัน The Greatest Showman แล้วก็ชอบฟังเพลงแล้วก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไปได้หนูร้องเพลงพี่แจ๊สร้องได้ไหมคะอยากร้อง
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้ดีเป็นแรงผลักดันแล้วก็ฟังเพลงพี่แจ๊สแต่ถ้านึกถึงวัดเมื่อไหร่ฟังเพลงหลวงกราบหลวงพ่อ เพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
24
24
ใช่ไหมเพลงนี้ป่ะ
เป็นวันเกิดพี่แจ๊ส
ใช่เป็นวันเกิดพี่
โอเค ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีหากตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
กราบหลวงพ่อเงินต่อเลยลูก ไม่ต้องไปฟังเพลงใครเลยน้องมีเพลงเองแล้ว ชื่อเพลงอะไรจ๊ะ
See you ในฝันค่ะ
See you
See you ใน
เจอกันในฝันนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ฟังเสียงสดๆไหม
จัดมา
อุ้ยมีดนตรี
อู้ในความฝันมีท่าเต้นด้วย ฝันที่ฉันจะทำดีกับเธอทุกๆอย่าง
See you again ในความฝัน ฝันที่ฉันจะเป็นคนที่เธอนั้นต้องการ
เสียงใสๆนะเสียงใสๆนะ
ถ่ายน่ารักน่ารัก
ผมถามได้ไหมฮะอย่างของลูกนี่คือหมายว่าบ้านทำอะไรนะยาลูก
ใช่
ยี่ห้ออะไรนะคะ
ซาร่าทิฟฟี่อันตาซิน
ซาร่า
ทิฟฟี่
ทิฟฟี่แอนเดอร์ซินโอ้ถ้าเกิดสมมติว่ามาตั้งตรงนี้นะซาร่าทิฟฟี่ แอนเดอร์ซินนะเฮ้ยมันจะเป็นภาพที่แบบ
สวยงามมาก
งดงามบรรเจิดนะ
ถ้ามาได้รีบมาเลยเพราะอีกหลายป้ายจะไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
บ้าเลยเราอยู่สิ
ใจหายแววเลย
เย็นเย็นนี่เก็บขาเหล็กรอแล้ว
ไอ้แจ๊ดมึงนี่นะ
งานอดิเรกอะ
งานอดิเรกถ้าที่หนูชอบอ่านหนังสือ ชอบเขียนไดอารี่แล้วก็
ไอ้เขียนไดอารี่มันได้อะไรลูก
พอหนูเขียนไดอารี่อะค่ะ มันทำให้หนูเห็นเลยว่า ทุกวันทุกปีต่างกันหมดเลย ถ้าเราไม่เขียนเราไม่มีทางจำได้เหมือน อย่างเช่น วันนี้ปีที่แล้วมีใครจำได้ไหมตัวเองทำอะไร
ไม่ได้
แต่พอเราเขียนมันทำให้เราจำทุก moment ได้ แล้วมันทำให้เราเห็นค่าของทุกวัน
เราก็มี IG มี Facebook อยู่แล้วนี่ บันทึกไว้ตลอดเลยหนู
จริงๆถ้าใครอ่านแคปชั่น IG หนูจะยาวมากว่าหนูชอบเขียน
ยกตัวอย่าง
อันนี้เป็นคำที่หนูชอบมากชีวิตเป็นเหมือนสะพาน แค่เราเดินเดินผ่านแล้วก็จากไป แต่สิ่งที่สำคัญคือรอยเท้าที่เราทิ้งไว้บนสะพานนั้น
แสดงว่ามีเหมือนพี่ ล่าสุดพี่เพิ่งลงพันหนึ่งนะเพิ่งลง แต่พี่อาจจะลงอันนี้พูดตรงๆเลยเวลาลงอ่ะพี่จะลงตอนพี่ดื่ม อันนี้จริงๆเลยคือเวลามา
มันจะ feel มา
feel มาแล้วเรารู้สึกว่าเออเราถ่ายทอดลงไปในนี้แล้วมันจริงในล่าสุดพี่ลงไว้ไอยุทธ ไอยุทธ พระวิธีที่เราจะต้องใช้ชีวิต
ยุทธวิธี
ใช่
ไอยุทธวิธี
พิมพ์ห่างไงเมา ขอให้คิดสักนิด
ห่างเยอะไป
แล้วชีวิตจะสดใส คุณจง วิทย์
อะไรอะไร
น้ำขุ่นออกจากใจ
ก็พอสิใจหายจากพ่อเลย
แล้วไฉไลต่อไปเท่านี้เอ่ยสะบัดต่อไม่รอแล้ว
ก็ดีนะจบแม่สิตาง
ตอนนี้มีช่องของตัวเองด้วย
ใช่
ชื่อช่องอะไรลูก
Sunflow Era ค่ะ
Sunflow Era
โอ้ อันนี้ก็คือเนี่ยที่หนูมาถ่ายวันนี้ก็คือรายการอะไร
ใช่ วันนี้มาถ่ายรายการเอวาบล็อกค่ะ
ครับผมเพลงเขาอยู่ในช่องเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดตามผลงานของน้องด้วย
ได้เลย แล้วตอนนี้ก็คือมีผลงานทางช่อง Workpoint ด้วยนะฮะ
ทำอะไรฮะ
รายการอะไรเอ่ย
รายการหกศาสตร์ครับจานค่ะ ทุกวันอาทิตย์ 11โมงครึ่ง
เจอกัน วันนี้นะให้น้องเล่นละครไม่ต้องกลัวมุกไม่มีหมดไม่มีนี่อาจารย์นะ เดี๋ยวยัดมุกยัดมุกยัดแจกมุกอย่างเดียว
โอเคในช่วงหน้ารายการ
ได้
ก็มาดิครับ